ว่าด้วยพระผู้มีพระภาคชื่อว่าเทพฤๅษี คำว่าผู้ทรงเป็นเทพฤๅษีอธิบายว่า พระผู้มีพระภาคทรงเป็นทั้งเทพเป็นทั้งฤาษี จึงชื่อว่าทรงเป็นเทพฤาษี พระราชาผนวดก็เรียกกันว่า ราชฤาษี พราหมณ์บวชก็เรียกกันว่าพราหมณ์ฤาษีฉันใด พระผู้มีพระภาคก็ฉันนั้น ทรงเป็นทั้งเทพและเป็นทั้งฤาษี อีกในหนึ่ง พระผู้มีพระภาคผนวดแล้วจึงชื่อว่าพระฤาษี ทรงแสวงหาคือค้นหาเสาะหาศีลขันธ์ใหญ่ จึงชื่อว่าพระฤาษี ทรงแสวงหาคือค้นหาเสาะหาสมาธิขันธ์ใหญ่ ปัญญาขันธ์ใหญ่ วิมุตติขันธ์ใหญ่ วิมุตติญาณทัศนขันธ์ใหญ่ จึงชื่อว่าพระฤาษี พระผู้มีพระภาคทรงแสวงหาคือค้นหาเสาะหาเครื่องทำลายกองความมืดใหญ่ จึงชื่อว่าพระฤาษี พระผู้มีพระภาคทรงแสวงหาค้นหาเสาะหาเครื่องทำลายความวิปลาสใหญ่ จึงชื่อว่าพระฤาษี พระผู้มีพระภาคทรงแสวงหาค้นหาเสาะหาเครื่องถอนลูกศร คือตัณหาใหญ่จึงชื่อว่าพระฤาษี พระผู้มีพระภาคทรงแสวงหาค้นหาเสาะหาเครื่องปลดเปลื้อง ทรงทิฏฐิใหญ่จึงชื่อว่าพระฤาษี พระผู้มีพระภาคทรงแสวงหาค้นหาเสาะหาเครื่องกำจัดธง คือมานะใหญ่ จึงชื่อว่าพระฤาษี พระผู้มีพระภาคทรงแสวงหาค้นหาเสาะหาเครื่องเข้าไปสงบอภิสังขารใหญ่ จึงชื่อว่าพระฤาษี พระผู้มีพระภาคทรงแสวงหาค้นหาเสาะหาเครื่องปิดกั้นโอคะใหญ่ จึงชื่อว่าพระฤาษี พระผู้มีพระภาคทรงแสวงหาค้นหาเสาะหาเครื่องวางภาระใหญ่ จึงชื่อว่าพระฤาษี พระผู้มีพระภาคทรงแสวงหาค้นหาเสาะหาเครื่องตัดสังสารวัฏใหญ่ จึงชื่อว่าพระฤาษี พระผู้มีพระภาคทรงแสวงหาค้นหาเสาะหาเครื่องดับความเดือดร้อนใหญ่ จึงชื่อว่าพระฤาษี พระผู้มีพระภาคทรงแสวงหาค้นหาเสาะหาเครื่องระงับความเร่าร้อนใหญ่จึงชื่อว่าพระฤาษี พระผู้มีพระภาคทรงแสวงหาค้นหาเสาะหาเครื่องยกธง คือธรรมใหญ่จึงชื่อว่าพระฤาษี พระผู้มีพระภาคทรงแสวงหาค้นหาเสาะหาสติปัฏฐานใหญ่ สมปัฏฐานใหญ่ อิทธิบาทใหญ่ อินทรีย์ใหญ่ พละใหญ่โพชฌงค์ใหญ่ อริยมรรคมีองค์แปดใหญ่ ปรมัตถอมตะนิพพานใหญ่จึงชื่อว่าพระฤาษี อีกนัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคทรงเป็นผู้ที่เหล่าสัตว์ ผู้มเหสักแสวงหา ค้นหาเสาะหาว่า พระพุทธเจ้าประทับอยู่ที่ไหน พระผู้ทรงเป็นเทพยิ่งกว่าเทพประทับอยู่ที่ไหน พระผู้ทรงองอาจกว่านรชนประทับอยู่ที่ไหน จึงชื่อว่าพระฤาษี รวมความว่า ข้าพระองค์รับทราบมาว่า พระผู้มีพระภาคผู้ทรงเป็นเทพฤาษี ถ้าผู้ใดถามปัญหาถึงสามครั้ง จะทรงพยากรณ์ด้วยเหตุนั้น พราหมณ์นั้นจึงกราบทูลว่า ท่านโมคราชทูลถามดังนี้ ข้าพระองค์ได้ทูลถามพระองค์สักกะสองครั้งแล้ว พระผู้มีพระภาคผู้มีพระจักษุ มิได้ทรงพยากรณ์แก่ข้าพระองค์ ข้าพระองค์รับทราบมาว่า พระผู้มีพระภาค ผู้ทรงเป็นเทพฤาษี ถ้าผู้ใดถามปัญหาถึงสามครั้งจะทรงพยากรณ์ แปดสิบหก ท่านโมคราชทูลถามว่า โลกนี้โลกอื่นพรหมโลกพร้อมทั้งเทวโลก ย่อมไม่ทราบชัดความเห็นของพระองค์ ผู้เป็นโคตมะโคตร ผู้มีพระยศ คำว่าโลกนี้ในคำว่าโลกนี้โลกอื่นได้แก่ มนุษยโลก คำว่าโลกอื่นได้แก่ โลกอื่นทั้งหมด เว้นมนุษยโลก รวมความว่า โลกนี้โลกอื่น คำว่าพรหมโลกพร้อมทั้งเทวโลกได้แก่ พรหมโลกพร้อมทั้งเทวโลกมารโลกหมู่สัตว์พร้อมทั้งสมณพราหมณ์ พร้อมทั้งเทวดาและมนุษย์ รวมความว่า พรหมโลกพร้อมทั้งเทวโลก คำว่าย่อมไม่ทราบชัดความเห็นของพระองค์ อธิบายว่า ชาวโลกไม่ทราบ ไม่รู้คือไม่เห็นไม่แลเห็น ไม่ประสบไม่พบ ไม่ได้เฉพาะความเห็นคือความถูกใจความพอใจ ลัทธิ อัธยาศัยความประสงค์ของพระองค์ว่า พระผู้มีพระภาคนี้ มีความเห็นอย่างนี้ มีความถูกใจอย่างนี้ มีความพอใจอย่างนี้ มีลัทธิอย่างนี้ มีอัธยาศัยอย่างนี้ มีความประสงค์อย่างนี้ รวมความว่าย่อมไม่ทราบชัดความเห็นของพระองค์ คำว่าผู้โคตมโคต ผู้มีพระยศอธิบายว่าพระผู้มีพระภาคทรงเพียบพร้อมด้วยพระยศ จึงชื่อว่าผู้มียศ อีกนัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเป็นผู้ที่ชาวโลกสักการะเคารพนับถือบูชา นอบน้อมทรงได้จีวรบิณฑบาตเสนาสนะ และคิลนปัจจัยเภสัชบริขารจึงชื่อว่า พระผู้มีพระยศ รวมความว่า ผู้โคตมโคต ผู้มีพระยศ ด้วยเหตุนั้นพราหมณ์จึงกราบทูลว่า โลกนี้โลกอื่นพรหมโลกพร้อมทั้งเทวโลก ย่อมไม่ทราบชัดความเห็นของพระองค์ ผู้โคตมโคต ผู้มีพระยศ แปดสิบเจ็ดท่านโมคราชทูลถามว่า ข้าพระองค์มีปัญหาที่จะทูลถามจึงมาเฝ้าพระองค์ ผู้ทรงมีปกติเห็นธรรมอันงามอย่างนี้ บุคคลพิจารณาเห็นโลกอย่างไร มัจจุราชจึงไม่เห็น คำว่าผู้ทรงมีปกติเห็นธรรมอันงามอย่างนี้ อธิบายว่า ผู้ทรงมีปกติเห็นธรรมอันงามคือ เห็นธรรมอันเลิศ เห็นธรรมอันประเสริฐ ธรรมอันวิเศษสุด เห็นธรรมชั้นแนวหน้า เห็นธรรมสูงสุด เห็นธรรมอันยอดเยี่ยมอย่างนี้ รวมความว่า ผู้ทรงมีปกติเห็นธรรมอันงามอย่างนี้ คำว่าพระองค์มีปัญหาจะทูลถามจึงมาเฝ้าอธิบายว่า ข้าพระองค์มีความต้องการปัญหาจึงมาเฝ้า ข้อนี้จึงเป็นภาระของพระองค์ รวมความว่า ข้าพระองค์มีปัญหาที่จะทูลถามจึงมาเฝ้าอย่างนี้บ้าง คำว่าบุคคลพิจารณาเห็นโลกอย่างไร อธิบายว่า บุคคลผู้พิจารณาเห็น คือประจักษ์แจ้ง เทียบเคียง พิจารณา ทำให้กระจ่าง ทำให้แจ่มแจ้งอย่างไร รวมความว่าบุคคลพิจารณาเห็นโลกอย่างไร คำว่ามัจจุราชจึงไม่เห็นอธิบายว่า มัจจุราชจึงไม่เห็นคือ ไม่แลเห็น ไม่ประสบ ไม่พบ ไม่ได้เฉพาะ รวมความว่ามัจจุราชจึงไม่เห็น ด้วยเหตุนั้นพราหมณ์นั้นจึงกราบทูลว่า ข้าพระองค์มีปัญหาที่จะทูลถามจึงมาเฝ้าพระองค์ ผู้ทรงมีปกติเห็นธรรมอันงามอย่างนี้ บุคคลพิจารณาเห็นโลกอย่างไร มัจจุราชจึงไม่เห็น แปดสิบแปด พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า โมฆราช เธอจงพิจารณาเห็นโลกโดยความว่างเปล่า มีสติทุกเมื่อ พึงถอนอัตตานุทิฏฐิเสีย เป็นผู้ฆ่ามัจจุราชเสียได้ ด้วยอาการอย่างนี้ บุคคลพินิจเห็นโลกอยู่อย่างนี้มัจจุราชจึงไม่เห็น